สวัสดีครับผม พบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ตอนนี้เราไปหาเถาวัลย์มาเนาะ แก้อาการโอบบุญนะครับผม ถ่ายท้องนะครับผม แก้อาการถ่ายท้องของน้องโอบบุญนะครับผม เพราะว่าน้องถ่ายแล้วก็มีพยาธิออกมาเนาะ เราก็เลยไปหาเถาวัลย์มาให้น้องโอบนะครับผม มาดูว่าน้องโอบจะกินหรือเปล่า เพราะว่าน้องไม่ยอมกินผลไม้เลย ไม่ยอมกินยาเลยนะครับผม โอ้ ตอนนี้ตื่นหางตั้งแล้วโอบบุญ มา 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 โอบบุญมา ตื่นหางตั้งแล้วนี่ตอนนี้ เราเอาเถาวัลย์มาให้น้องนะครับผม จะกินหรือเปล่า มาโอบเร็ว เอายืนหลับแล้ว โอ้ ยืนหลับแล้ว พอดีเมื่อกี้แมวกัดกันนะครับผม น้องโอบตกใจ ตื่นมาเลยนะครับผม เอา กินไหมลูก กินไหมลูก เถาวัลย์เนี่ย เอา กิน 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 เก็บแล้ว เก็บแล้ว เออ เก็บแล้ว เออ เก็บแล้ว เก็บแล้ว กินแล้ว โอ้ ไม่ยอมกินอะไรเลยนะครับผม ตอนนี้จะกินแต่น้ำกับนม นมแม่นะครับผม แล้วก็นอนเป็นส่วนใหญ่นะครับผม แม่ๆ ตอนนี้เราตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราขึ้นเป็นสแปมนะครับผม ตอบคอมเมนต์เยอะเกินไปก็ขึ้นเป็นสแปม ตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม แม่ๆนะครับผม เดี๋ยวควาญหมีจะคอยอัปเดตอาการน้องโอบบุญให้แม่ๆได้รับทราบเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม